ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพแฟนๆที่รักทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับปีที่4คลิปที่4นะ เจอกันปีนี้ครับเป็นปีเถาะปีกระต่าย ขี่กระต่ายนั่งกระต่ายมาเกิดนะ เป็นมนุษย์ผู้หญิงครับได้เมื่อพระเนมิราช ไปเยี่ยมสวรรค์และนรก มิ่งขวัญอยู่ที่ต้นมะพร้าวนาลเก และต้นงิ้วนะครับ ครับปีเถาะวันพุธนะฮะปีเถาะวันพุธนี่ขึ้นอยู่กับปากจะหาอยู่หากินก็เพราะปาก นะฮะ แต่ปากนี้พรสวรรค์ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องหากินเพราะปากเป็นซะงั้นนะฮะ ปากนั้นอาภัพว่าแต่งั้นเถอะครับพูดจาไม่สู้จะไพเราะไม่ค่อยจะเพราะเท่าไหร่นะครับ พูดประเร้าประโลม ไม่เป็นนะฮะหาเลี้ยงตัวเองได้พอดิบพอดี นะครับพูดได้พอได้กินนะครับไม่ได้พูดเอารวยไม่ได้พูดเอาทรัพย์เอาสินไม่ได้นะครับแต่ว่าต้องอาศัยปากอาศัยวาจา นะครับเอาก็เป็นบุญญาวาสนาเก่าก็ว่ากันได้เนาะมาเกิดช่วงนี้นะครับปีเถาะวันพุธครับต้องอาศัยปาก ถึงปากจะได้บ้างไม่ได้บ้างก็ต้องพึ่งปากเอาว่าอย่างนั้นนะครับในตำราครับผม เอาคนวันศุกร์ครับวันศุกร์ปีเถาะนี่ก็เป็นที่ใจนะครับใจนั้นกล้าหาญชาญชัยมากนะครับ ชอบเป็นคนอาสา เป็นลูกน้องคนรักเจ้านายอาสาเจ้านายอาสาเพื่อนพ้องน้องพี่เอาดีครับผม แต่ตัวเองนี่กลับมาอาภัพอ้าวเป็นซะงั้นนะครับ แต่ก็มีคนรักมาก เพราะว่าเป็นคนที่พูดจาดีมีน้ำใจนะครับนี่คือคนวันศุกร์นะครับผม ครับต่อไปปีเถาะวันจันทร์ครับนี่ตกที่นั่ง ไม่ใช่ที่นั่งลำบากที่นั่งดีนะตกที่นั่งครับไม่ค่อยจรเท่าไหร่เป็นคนง่ายๆนะครับผม กามราคะน้อยไม่สู้จะพอใจเท่าไหร่เรื่องชู้สาวการชู้สาวการจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้เสียงเพลงเป็นสื่อแล้วมั้ง <laughs> จะมีครอบครัวมีลูกมีเมียได้ต้องคนแก่ทาบทามครับแต่การงานดีนะครับสู้งานสู้การดีแต่จีบสาวจะคุยให้สาวหลงเนี่ย จีบไม่เป็นคุยไม่เป็นนะฮะ คือไม่ใช่พูดไม่เป็นนะคือไม่กล้าเข้าไปเลยว่างั้นเถอะนะครับ จะได้แต่งงานต้องคนแก่คนเฒ่านะครับทาบทามทั้งสองฝ่ายนะฮะ แต่เป็นผู้หญิงนี่จีบหนุ่มไม่เป็นก็ดีนะเพราะว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยคือเป็นตัวฝ่ายรับคือผู้ชายนี่เป็นฝ่ายรุกอย่างเดียว ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะเป็นฝ่ายรับแล้วผู้หญิงที่ไหนจะมารุกเราก็ประมาณนั้นนะครับผมถ้าเป็นผู้หญิงอะดีนะครับผมเพราะว่าผู้ชายจะเป็นฝ่ายเข้าหาเองประมาณนั้นว่างั้นเถอะครับ ครับส่วนวันพฤหัสกับวันเสาร์นะฮะเป็นที่มือทำรวย แล้วอะไรทำจนล่ะหวยทำจนอ้าวนอกเรื่องอีกแล้วเบา <laughs> นะฮะ ทำงานทำการครับฝีมือดีนะครับทางด้านงานการทุกอย่างต้องใช้ฝีมือนะครับผม ใช้ฝีปากไม่ได้ผลนะฮะแล้วคนก็ไม่ชอบอย่างนั้นด้วยนะครับ ต้องฝีมืองานฝีมืออย่างเดียวครับงานช่างงานศิลป์งานอะไรก็แล้วแต่จะเป็นช่างศิลปะช่างอะไรก็แล้วแต่นะครับคือดีหมดนะฮะแต่ต้องเป็นงานใช้ฝีมือแล้วก็ฝีมือดีด้วยนี่คือคนพฤหัส นะฮะกับคนวันเสาร์ ปีกระต่ายนะปีเถาะครับผม ครับต่อมาก็เป็นคนวันอาทิตย์กับวันอังคารนะปีกระต่ายเนาะนะฮะอันนี้เป็นที่เท้า นะครับ ต้องเป็นคนพลัดถิ่นหากินไกลแดนว่าอย่างนั้นถึงจะดี นะครับผม แต่ที่หน้ามักจะเป็นแผลและมักจะเป็นโรคลม เดินหากินเดินพลัดถิ่นเป็นนักมวยหรือเปล่าใบหน้าชอบเป็นแผลเจอศอกเจอเข่าหรือเปล่าหรือไง มักจะเป็นลมวูบเพราะโดนศอกโดนเข่าหรืออะไรประมาณนั้นหรือเปล่าเอาว่ากันไปนะครับ จะมีค่าทาสบริวารทรัพย์สินเงินทองพอประมาณนะครับ แต่ว่าถ้ามีบุตรมีครอบครัวจะมีบุตร2คนแต่บุตรอีกคนนะครับ เป็นคนที่เลี้ยงยากนะค่อนข้างเลี้ยงยากแต่โตขึ้นจะได้พึ่งแรงนะฮะสำหรับบุตรอีกคนหนึ่งนะ อันนี้คือคน เกิดวันอาทิตย์กับวันอังคารนะครับเป็นคนจรคนเท้าเดินด้วยเท้านะครับก็ว่ากันไปนะครับ ครับทักทายวันเกิดกันแล้วทีนี้ก็มาทักทายเดือนเกิดกันบ้างนะครับ ปีกระต่ายเนาะนะครับ กระต่ายเดือน5เดือน6เดือน7นะฮะ เป็นกระต่ายในวงพระจันทร์นี่นะครับธาตุไม้แห้ง ถ้าเข็นใจ ก็จะได้เป็นไทย นะครับถ้าผู้ดีก็จะมีบุญ ก็คือคนที่ลำบากก็จะกลับมาดีนะครับถ้าฐานะที่มาไม่ค่อยดีก็คงจะดีปานกลางพอใช้ได้นะฮะถ้าฐานะดีอยู่แล้วนะครับพ่อแม่มีตังทรัพย์สมบัติดีอยู่แล้วก็ ตกมายุคลูกก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับคนที่เกิด เดือน5เดือน6เดือน7ปีกระต่ายปีเถาะนะครับผม ต่อไปกระต่ายเดือน8กระต่ายเดือน9เดือน10นะฮะ กระต่ายขาหัก ตาบอดเอา อะไรจะบาปซ้ำกรรมซัดขนาดนั้น <laughs> ธาตุไม้แก่นธาตุไม้แก่นนะครับ แต่จะมีชื่อเสียงนะครับไม่ธรรมดานะถึงเป็นกระต่ายขาหัก ตาบอดด้วยนั่งมาเกิดขี่มาเกิดก็จริงเถอะนะฮะแต่เกิดมาแล้วคนนี้จะมีชื่อเสียงนะครับมีบุญญาวาสนาครับไม่เหนื่อยนะครับ คือต้นทุนชีวิตดีกว่าหลายๆคนประมาณนั้นนะครับ ครับต่อไปกระต่ายเดือน 11 เดือน 12 เดือนอ้าย11 12 เดือน 1เนาะ กระต่ายเปลี้ยเอากระต่ายหมดแรงหรือเปล่านะครับ ธาตุไม้หอมครับ มักจะเข็นใจ ป่วยด้วยมือเท้านะครับเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรประมาณนั้นบอกผมเปรียบเทียบเนาะถ้าป่วยด้วยมือด้วยเท้าเนี่ยครับผมนะฮะเป็นเกาแบบนี้เปล่า ก็ว่ากันไปเนาะระมัดระวังกันแล้วกันนะครับฟังเป็นข้อคิดดูเป็นข้อคิดไปนะฮะ แต่จะสบายตอนแก่นะครับแสดงว่าบุญเก่าก็ยังมีเยอะอยู่นะฮะพอแก่ตัวมาสบายอาจจะมีคนเลี้ยงดูลูกหลานเลี้ยงดีก็ว่ากันไปนะครับมีคนดูแล ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้คือกระต่ายเปรี้ยกระต่ายเปรี้ยเดือน 11 เดือน 12 เดือน 1เนาะนะครับ ครับต่อไปก็คือกระต่ายเดือน 2 เดือน 3 เดือน 4นะครับ จะเรียกทางโบราณเขาก็เรียกว่าเดือนยี่นะฮะเดือน 2นี่เดือนยี่แล้วก็เดือน 3 เดือน 4นะฮะ กระต่าย160,000ว่าอย่างนั้น ธาตุไม้จอมเขา มักจะเฉลียวฉลาดครับปัญญาเฉียบแหลมนะครับมีชาญฉลาดในการพูดการจาวาทะอะไรก็แล้วแต่คนมีพรสวรรค์ในตัวทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับก็คือกระต่ายเดือน 2 เดือน 3 เดือน 4นะ เป็นกระต่าย160,000ธาตุไม้จอมเขาก็ประมาณนั้นนะครับ สำหรับปีกระต่ายนะครับปีกระต่ายนะฮะปีเถาะเนาะนะครับก็คงจะสรุปแค่นี้เอาคร่าวๆเนาะครับไม่ต้องยาวกันจนเกินไปนะคุณผู้ฟังอย่าเซ็งซะก่อนนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับผมจะจริงบ้างไม่จริงบ้างใกล้เคียงบ้างไม่ใกล้เคียงก็ว่ากันไปผมก็ดูตามตำรานะที่ได้รู้ได้อ่านได้เรียนมานะครับจะบกพร่องสิ่งใดก็ต้องขอประทานอภัยหรือท่านที่รู้ก็ผมนะฮะก็ต้องขออภัยมณีศรีสุวรรณกันละกันเนาะ คลิปนี้ ฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับติดตามให้ด้วยกันแล้วกันนะครับก็อย่าลืมติดต่อ ต่อติดนะครับตอนต่อไปนะฮะ ปีเถาะนะครับ แล้วก็ปีมะโรงงูใหญ่หรือพญานาคนะครับ ตอนต่อไปนะครับอย่าลืมติดตามรับชมครับผมคลิปนี้นะฮะปีเถาะ จบแค่นี้ก่อนนะครับถนอมเรือนงามบ่าวถนอมนี่แหละจาก พี่น้องแฟนๆท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้า ไม่เก็บมีไข้นะครับมีเงินใช้เป็นลาภอันประเสริฐสวัสดีครับ